ทีนี้สักทีดิ เท้าผมเนี่ยขาวกว่าหน้าเพื่อนผมอีกนะเนี่ย มันบวมไปเปิดตรงนี้แคบโลเกต
เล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 เกต
หยอก
เฮ้ยตีนเหี้ยเหรอ
ไม่ใช่ สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ในช่อง gino_chayanin เหมือนเดิมนะครับ ก็ วันนี้ มามารับชุดรอดอเดี๋ยวลงไปรับข้างล่างแล้วก็จะให้ดูชุดว่าชุดเนี่ยที่เออเขาเอามาให้ใหม่เนี่ยมันเป็นยังไงนะแบบว่า ว่าไงอ่ะชุดมันพอดีหรือเปล่าครับเกินไปหรือเปล่าหรือยังไงเขาจะให้แก้แล้วผมตอนนี้ก็เดินมาอยู่ข้างหลังในห้องสมุดนะก็เดินผ่านทางที่มันเชื่อมกับตึกแมนมาตรงนี้ครับผม ไปลงไปข้างล่างโถงตึกแมนใช่ป่ะ ไปหน้าโถงแหละ ไม่โถงก็ลานพระเสด็จเขาบอก เราลงเป็นหน้าโถงแหละไปไม่ได้โถงว่ะ ลานพระเสด็จอย่างไกลเลยไปเราเดินไปเรื่อยๆกัน ครับผมตอนนี้ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเขาเหมือนเขากำลังจะเรียงเลขที่กันอยู่นะก็เดี๋ยวเรารอเข้าแถวกัน ไปผมไปดูข้างหน้า ตบมือหน่อยครับ เออ แวก มึงใครวะหยอก
สี่สิบสองเบอร์สิบห้าอ
ครับ ใช่ เอาเขียนเลขที่ผิด ครับผม ก็ได้มาแล้วรองเท้า เดี๋ยวไปรับเสื้อกัน แล้วเดี๋ยวถอดใส่รองเท้าใส่รองเท้าด้วย ไปรับชุดต่อไป ดูเพื่อน
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เอ้ยคิดว่าคิดคิดยังไงชุดรอดองเรียนเทพศิรินทร์ครับ
ก็เหมือนคนขับเครื่องบินเลยครับ
เออแบบคนขับเครื่องบินใช่ไหม
ส่วนส่วนใหญ่ก็จะฟิตๆหน่อยๆครับ
เออฟิตเปียหวังว่าจะไม่ต้องแก้ชุดนะ หวังว่านะ ครับ เอ้ดูเพื่อนผม เล่นใหญ่เล่นใหญ่เอกเอกเอก สักทีดิสักทีดิ เล่นแล้วเริ่มเล่นแล้ว นี่น้องปื้ม ชุดน่ารักมากเป็นรอดอตัวน่ารักตุ้ยนุ้ย รอดอตุ้ยนุ้ย ใส่ไปใส่มาจะหลวมเมื่อไหร่นะปื้ม ว่าเดี๋ยวใส่ไปไม่นานเดี๋ยวมึงก็หลวมแล้ว
จริงเหรอ
เออมึงก็ผอมลงไง อันนี้จริงอันนี้จริง วันนี้นะ สุดท้ายแล้วผมได้เสื้อมาสองตัว แค่นี้ผมเสื้อยืดเพราะว่า
ชุดพังหมดเลย
ตัวชุดชุดเหมือนเขาทำไซส์มาผิดของผมอะชุดเขาทำไซส์ชุดของผมมาผิด แล้วเขาก็ เรียกว่าไงรองเท้าผมเหมือนเขาช่างเขาจะรีบทำไปหน่อย มันเลยกระดุมเสียดีครับ กระดุมกิ๊บกิ๊บแตกๆอะข้างๆนี่มันเป็นติดกันซิปอะมันมันเลยเสีย ก็เลยไม่ได้เลยเดี๋ยวเขาซ่อมรองเท้าอันนี้ผมได้แต่ชุดผมต้องมาเอาพรุ่งนี้ ก็เลยไม่ได้อะไรเดี๋ยว ก็ถ่ายให้ดูของเพื่อนก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมรับชุดมายังไงแล้วเดี๋ยวใส่ให้ดูอีกทีนึง ครับผม อะไรวอล์กสองวัน <laughs> ขึ้นห้องก่อนเจอพรุ่งนี้ครับ ผมวันนี้ก็มาต่อกันจากวันที่แล้วนะที่ไม่ได้อะไรสักอย่างนะผมได้รองเท้ามาดูแป๊บๆเดียวแล้วก็เก็บไปเรียบร้อยยังไม่ได้ถ่ายอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย
ทำไมหน้าแดงๆอะครับ
เดี๋ยว เหนื่อย เข้าห้องน้ำมา ไปอยู่ในห้องน้ำมาปวดท้องอ่ะ
ลงไปก่อนเลย เดี๋ยวตากล้องตก
ปวด ปวด เดี๋ยวตากล้องตกบันได เอ้าก็ไอ้นี่เรียกว่ายังไงนะคือเมื่อวานอ่ะยังไม่ได้เรียกว่ายังไม่ได้เออยังไม่ได้ลองชุดเลยยังไม่ได้ชุดเลย
รองเท้าก็
เออวันนี้รองเท้าวันนี้ก็เลยจะมาเอาว่าผมชุด ก็เดี๋ยวจะมา ลองใส่ลองเทสอะไรให้ดูตรงนี้นะผมตรงตึกแมน
เดี๋ยวพี่ก็แค่
นี่รองเท้าแล้วผม
แล้วเมื่อกี้นี่
อันนี้ก็จะเป็นรองเท้าผมก็ผมก็งอไปหลายรอบแล้วเดี๋ยวมันก็จะยับกว่านี้ในอนาคต
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวพอขัดขัดไปมันจะเห็นรอยขาวๆมันจะน้อยลงให้ดูข้างใน
รองเท้าเราดอเทพศิรินทร์นะอีกครั้งหนึ่งว่าเชือกเราดอรองเท้าเชือกเราดอมันร้อยยังไง
เงาเงา
เอาจริงครับตอนตอนนี้นี่ เท้าผมเนี่ยขาวกว่าหน้าเพื่อนผมอีกนะ ขาวกว่าหน้าตัวเองอะใช่ไหม สามล้านนาทีผ่านไป
บอกแล้วเดี๋ยวแชร์ให้ แต่กล้องต้องทำได้ทุกอย่าง
แต่กล้องช่องผมมันทำได้ทุกอย่าง ทีมงานทุกคนคุณภาพหมด ก๊อปเกรดเอเก๋อลังการ
ช่องช่องนี้เหลือคนสองคน
ทำไมเท้าผมมันบวมบวมไปปลายวะ มันบวมไปปลายตรงนี้แคบ
ก็ใส่รองเท้าครับไง
ครับ รับไม่ได้เท้าเป็นโปลิโอ
ตอนเนี้ย
หัวโต
ตอนเนี้ยถ่ายได้ทั้งตัวแบบแล้วก็ลองคลายเชือก
ลองสวม
เอาเอาขากางเกงเข้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมัด
ให้ตายสิเบน
เคยเห็นตากล้องโยนกล้อง
ดูหน้าผมนะครับ
เคยเห็นตากล้อง
ลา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 โลเก
ลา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 โลเกต
หยอก
สักพัก
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
สักพักโลเกตไปเห็นช่อง
เดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักโลเกตมันต้องมาเยี่ยมชมกูแน่เลยทำเสียงอย่างนี้
จู่ๆยอด
นี่ผู้เชี่ยวชาญ
ใส่ทุกวัน มันคือการเพิ่มน้ำหนัก
เฮ้ยตีนเหี้ยเหรอ
ไม่ใช่ <laughs> ตีนไก่
มันจะมีตีนตุ๊กแกติด
ทำไมมันมาเป็นแท่งเลยวะ มันเป็นบล็อกๆเลย
เอานี้ออกดิให้มันอยู่ด้านข้างเนี่ย ของแสงเขา
นี่วิธีใส่ นะครับ
เนี่ยเอาเนี้ยมันขึ้นมาเยอะๆมันก็ก้มมาดิ ก้มมาหามันดิงั้นก็เป็นอย่างนี้ชันเข่าขึ้นมาเออ จับให้มันตึงๆอ่ะจับดึงอย่างนี้ให้มันตึงๆก่อนให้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 ตอนนี้มันอยู่ตรงกลางเนี่ย แล้วก็พับมันลงมา อ่าเนี่ยก็บีบ เออ ตอนนี้มันอยู่ข้างนอกเนี่ยมันจะได้ติดง่าย ให้มันสีเหมือนกัน นี่ก็ได้ ไล่อะไรเนี่ย
เป็นรอดอลำบากเนาะ
ไม่ลำบาก
ตัดแม่ไป ลงมาเอ
อย่างนั้นก็จับอย่างนี้เอออย่างนี้ให้มันนั่นแหละ เนี่ยอยู่ทั้งวัน นอนก็ไม่หลุด
นอนก็ไม่ นอนรองเท้าก็ไม่หลุดเลยแบบโดนตัดขาไปรองเท้าก็ไม่หลุด
คาดว่าไม่โตกว่านี้แล้วใช่ไหม
ไม่โตแล้วครับ
เอ๊ะ
ไม่รู้ครับ
พระเอกของครูมันต้องโตกว่านี้นะ
โตอีกเหรอครับ
ใช่
เออ
มันไม่กินข้าวที่ถ่ายแต่ ยูทูบ อาจารย์
ถ่าย
ถ่ายแต่ ยูทูบ ไม่กินข้าวเหรอครับ
มันพอดีตัวไปไหมเนี่ย หรือหรือหรือสั่งเบอร์นี้
ได้มาแบบนี้ครับได้มาแบบนี้
อ๋อได้มาแบบ
นี่เข็มขัด เวลาใส่ก็จะมีตรงนี้ครับผม เห็นไหม
เวลาออกเอาเวลาออกดึงตรงนี้
มันจะ เวลาออกดึงอย่างนี้อ๋อดึงดึงขึ้นอย่างนี้
เออ เออเออแล้วก็กดล็อก
อ๋อเวลาออกหัวเข็มขัดแล้วดึงขึ้นอย่างนี้
ถ้ามันพอดีตัวเออ
ก็เลื่อนได้
อ่า เข้าร่องตรงนี้ วัดพอดีตัวแล้วแล้วเข้าร่องตรงนี้มันก็จะเสมอ เขาทำร่องมาให้มันมีประโยชน์มีมีข้อใช้ทุกอย่างเลย ร้อยครบนะเว้ยพระเอกร้อยไม่ครบมึงรูที่ยี่สิบ
เป็นอย่างนี้ ได้แล้วชุด
เขาบอกว่า ถ้าใส่ไปรอดอเนี่ยน่าจะตายตั้งแต่ชั่วโมงแรกแล้วครับ เดี๋ยวอนาคตจีโน่จะมาถ่ายคลิปใส่ชุดรอดอเล่นบาสกันนะครับ เอ๊ะ ใส่ให้ครบครับ
เฮ้ยร้อนเว้ย
โดดตบปฏิบัติสามร้อยทีปฏิบัติ
เดี๋ยว ห้าครั้งห้าครั้งพอ
ห้า กระโดดตบห้าครั้งปฏิบัติ
เฮ้ยทำอย่างนี้ได้ไหม ทำไม่ได้แล้ว สอง หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสอง ยี่สิบสองครั้ง ครับผมก็ได้รับชุดมาเรียบร้อยนะตอนนี้ก็ กลับมาถึงบ้านแล้วเดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่ง ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ลองใส่ เต็มๆเลย ผมก็เสร็จแล้วนะชุดก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยว พับแขนเสื้อใหม่ก่อน ชุดก็จะประมาณนี้เลยก็พับ ประมาณนี้ไว้ผมจะทำคลิปแต่งชุดเต็มๆให้ดูนะแล้วก็แต่งยังไงถูกให้ถูกต้องอ่ะให้มามาดูกันอีกทีนะผมว่าแต่งไงบ้างเชือกรองเท้าต้องทำแบบไหน แล้วก็ เออแขนเสื้อต้องพับยังไงครับผมก็เดี๋ยวจะมา ทำให้ดู กันอีกทีหนึ่งเป็น คลิปถัดไปแล้วกัน ก็เดี๋ยวไว้จะใส่ให้ดูว่า มันต้องพับประมาณไหนนะผมถึงจะถูกผมก็สำหรับคลิปนี้นะใครที่ชอบผมก็อย่าลืมกดไลค์ผมกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะ ก็สำหรับคลิปนี้ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย